เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ และนี่คือ Far Cry Primal นะครับ เย้ ทวงถามกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเกมนี้มันเวอร์ชัน พี ซี ก็ออกเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแหละฮะ แต่ว่าพวกคอนโซล พี เอส สี่ กับ Xbox One เขาจะได้เล่นก่อนนะครับแน่เดี๋ยวก็ถามอีกว่าพี่ก็มี Xbox พี เอส สี่ พี่ก็มีทำไมพี่ไม่เล่นเล่า เวอร์ชัน พี ซี หลักๆเลยที่อยากจะเล่นเวอร์ชันนี้ก็เพราะว่า frame rate นะฮะเวอร์ชัน พี ซี สามารถเล่นได้ถึง หกสิบ frame rate เลยนะครับในขณะที่คอนโซลเนี่ยเล่นได้แค่ สามสิบ เท่านั้นเองนะฮะทั้งสองเครื่องเลยนะครับไม่เชื่อก็ลองไปหาวิดีโอเปรียบเทียบดูนะครับมีคนทำไว้ละ โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปลุยกันดีกว่านะครับผมไม่พลาดอยู่แล้วครับเกมซีรีส์นี้ ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นอ่า ภาคย้อนยุคกี่ปีเล่นเป็นหนอนเล่นเป็นไก่เป็นกาก็เล่นหมดนะครับ ยกเว้น Blood Dragon เออยังไม่เล่นเลยนี่หว่าตีปากตัวเองแบบโอ้ เอาละ วันนี้ได้เป็นการย้อนยุคนะครับ อย่างที่ใน demo เขามาโชว์ให้ดูก็คือย้อนไปถึงแบบก่อนคริสตศักราชเลยอะ ไกลมาก รอนานมากด้วยเนี่ยชิบหายแล้ว สังเกตเสียงข้างหลังก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับ น่ะเริ่มเป็นยุคขี่ม้าแล้ว ขอบก็เริ่ม จางหายไปครับ โอ้โห ห้าพัน ปีก่อนใช่ไหมครับหนึ่งหมื่นปีก่อนคริสตศักราชครับผู้ชมครับเรียกได้ว่ายุคหินฟลินสโตนแน่นอนแต่ก็ยังไม่ถึงยุคไดโนเสาร์นะฮะตอนนี้อยู่ใจกลางความเจ็บปวดไม่ใช่ใจกลางยุโรปนะครับ มีคนจุดไฟแช็กอยู่ อูจา จะลานึกถึงเรื่องไงเนี่ยไก่ซ่าโลกาอะไรนะโลกาพินาศอะไรสักอย่างหามากเป็นหนังยุคหินนะแล้วได้ อ่าพันธมิตรมาพากย์ด้วยนี่เรียกได้ว่า แจ่มแจ๋วสุดนะฮะ อันนี้เหมือนเป็นทีวีในยุคนั้นเลยนะตรงนี้
Winja.
เว้นจา
Mase Hasar.
เลือดเนื้อของเรา
Mase Janras.
ผู้คนของเรา เผ่าเวนจานะครับ
Palwu Mansepa.
นานมาแล้ว
Winja Duashala.
เผ่าเวนจาได้ท่องโลกไปไกล
Tusama.
และแล้ว
Winja
พวกเราบางคนก็ได้เจอโอรส
Uruswaida. Guifa Haplaha.
ที่เต็มไปด้วยชีวิต
Winjai Damsha.
และเป็นบ้านของเวนจาด้วยนะฮะโอรสเป็นพื้นที่
Mabaya Kwama.
แต่แล้วอันตรายก็มาถึง
Udam.
อูดำ
Trauhadan Yaudam.
พวกนักรบกินเนื้อสดๆ
Isila.
อิซิลา
Haskapuris.
เทพแห่งไฟ โหดนตรีโหมโรงโหมโรง
Winjam Hiraquaspara.
พวกมันนำพายุคมืดมาสู่เวนจา
Laukas Guama.
<laughs> ตอนนี้แสงสว่างได้มาถึงแล้ว
Nash Apashkanti. Winja Brashta.
เหล่าพี่น้องเวนจาของเราที่สูญหายไป พวกเขา
Balshayua Guashar.
มาด้วยจิตวิญญาณที่แข็งแกร่ง
Urus Sanshar.
ออกตามหาโอรส
Sanshar.
ออกตามหาพวกเรานะครับ ก็คือ เวนจาเป็นเผ่าเผ่าหนึ่งนะครับ แล้วก็มันเดินทางไปเรื่อย แล้วมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยไปค้นพบโอรส แล้วก็ปักหลักปักฐานที่นั่น แต่แล้วก็โดนอันตรายจากพวกเอ่ออู่ดำหรือพวกอิซิลาอะไรเนี่ยแหละนะฮะ แล้วก็มันก็จะมีเวนจาที่เหลือเนี่ย ที่ไม่ได้อยู่ที่โอรสด้วยเนี่ย ก็จะกลับมา ตามหาพวกพ้องแล้วก็ช่วยเหลือนะครับ งงไหม ไม่งงนะ ตอนนี้เรา กำลังคลานอยู่หลังตูดใครไม่รู้ครับ มีแมมมอสด้วยชิบหายแล้ว ฉากตรงนี้ใน demo ก็มีนะครับ แต่ว่า พอไม่ได้ดูจอตัวเองแล้วเนี่ย ภาพมันสวยสวยงามหยดย้อย ไอ้เจ้าโวย มันช่างตระการตราเสียจริง ภาษาในเกมนี้ไม่รู้ว่าเขาอิงประวัติศาสตร์หรือเปล่านะ หรือว่าเขาสร้างขึ้นมาใหม่ก็ไม่รู้ภาษาพวก ก่อนคริสตศักราชเขาใช้พูดกันนี่ พูดกับอุจาบลา บลาล่นคนเหล็กซี่อะไรไม่รู้ มานี่สิทักก้า ว่าไงครับท่านหัวหน้า เขามีการใช้ภาษามือกันตั้งแต่ สมัยนั้นเลยนะครับ แบบชี้ให้อีกสองคนไปนู่น แบ่งฝ่ายแบ่งฝั่ง ค่อยๆไปนะ ทักก้าโอเคได้ขยับแล้วครับ <gasps> มันช่างตื่นเต้น เราต้องก้มตามมันไหมเนี่ยโอเค
Dugwash.
walk low จัดไป ก้มต่ำไว้ครับ ก้มต่ำไว้ฮะ ก้มต่ำไว้ฮะ แมมโห แมมมอส งาใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่นะนายจ๋า โอ้ยมีน้ำตรงนี้นะครับ ดูสภาพน้ำก่อน ช่างสวยงาม ข้างหลังนี่อย่ามาเตะตูดนะ
Mama Fwaidamas,
เราจะหาแมมมอสตัวเล็ก
Chardubi Dashimas,
ที่แปลกแยกออกจากกลุ่ม
Tu Hadamas.
และเราก็กินมัน โอเคครับ แมมมอสตัวเล็กฮะ อันนี้ไม่เล็กนะ ถ้าเราแทงท่านผู้นำเราจะเป็นอะไรไหมครับ เอออุ้ย เดี๋ยวผมเออ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ ข้าขอโทษ ข้าสาบานต่อพระเจ้า ข้าไม่ได้ตั้งใจ เดาโซตาย ขอประทานอภัย ฝ่าบาท <laughs> ดูทำมือ ทำมือฟ้อนเล็บและเลือด โอเคไปครับ ไปต่อไปต่อ เมื่อกี้ เหมือนเป็นโฆษณาขั้น แค่อยากลองดูเฉยๆอ่ะ มันแทงพวกเดียวกันเองได้หรือเปล่า โอ้โห ดูดิตูดหน้าปลาใสมากเลย
Sanhatra Wanu Shashwalim
พวกเราเดินทางมาหลายวันแล้ว
Shanamas.
โดยไม่มีอาหารกิน
Mas Damas.
เราจะฆ่าแมมมอสเพื่อกิน
Narimas.
ไม่งั้นพวกเราก็ตาย
Haiwamamaf.
นั่นไงแมมมอสตัวเล็ก
Shamshantakar.
นั่นเล็กแล้วเหรอ
No Ashwantar.
นั่นเล็กแล้วเหรอ
Pura Shitaugash.
ไดโซโปรตอบ เราต้องเตรียมพร้อมนะโอ้โหนั่นไงสองคนนั้นกำลังไปยิงไฟใส่โอ้ชิตโอ้ชิต ข้าตื่นเต้นเหลือเกินโอ้ข้าโดนไฟแผดเผาข้าโดนแผดเผา ต้องมานั่งปัดอีกมานั่งฮิวเหมือนเดิมโอเคไปลาสเปียร์ลาสเปียร์คิวเดอะแมมมอสตกลง ตกลงตกลงเชิญมาทำยุทธหัตถีโอ้ เพื่อนเราน่าจะโดน โดนงาขาวนี่งางาขาว นี่ปลาใส่หอกจะหมดแล้วมั้งเนี่ยจะหมดแล้วโอ้โอ้เจ้าแมมมอสน้อยเจ้าแมมมอสน้อยข้าขอโทษด้วยแต่ข้าต้องกิน ข้าต้องมีอาหารกินเจ้าแมมมอสหอกข้าหมดแล้ว หอกหัก นี่แหละที่มาของคำว่าหอกหักเขาใช้กันตั้งแต่ยุคโบราณแล้วนี่ปลาตูด ปลาขาเราอย่าปลาหน้าเขาสงสารเขา อย่าปลาหน้าเขาเลย นี่ไงปลาข้างๆปลาน่องหยิบหอกหมดแล้วอุ้ยอย่าใจเย็นๆนะทาก้านี่ไงให้เราลาดด้วยให้เราลาดลาด ตายยังตายสักทีตายสักทีมันข้ามอยากจะแทงเจ้าต่อไปแล้วนั่นตายแล้วครับโอเคปล่อยเขาตายอย่างสงบ
Suwan Brashta.
ทำได้ดีมากสหาย
Suwan.
ทำได้ดี โอ้แทงเต็มหน้าเลยอะที่ที่ปลาตรงหน้านี่ไม่ใช่เราแล้วอะไม่ใช่ฝีมือเราแน่นอน ใครอะ
Ushamragwash.
ไปสู่สุคตินะเจ้าแมมมอส ขอโทษด้วย เพราะข้าต้องกินนั่นมาแล้วครับเสือมาแล้วอย่าวิ่งอย่าวิ่ง อย่าวิ่งถอยก่อน โอ้นั่นไงไม่วิ่งก็ตายเจ็บอย่างนี้โอ้ไม่ซิงก็สีไม่ซิงก็สี โอ้โหเขี้ยวมันยาวมาก ไม่รอดอ๋อ นี่โอ้โหไดโซเก่งมากเก่งมากเจ้าแมวน้อย ไดโซ
Takar.
ทาก้า ข้างหลังหน้าผานะไดโซ หน้าผานะ ไดโซ เออโอ้โหหน้าฟาดกิ่งไม้ โหยังไม่เสร็จอีกเหรออุ้ย โอ้โหจะรอดไหมเนี่ย เออ มงคลเมเจอร์ภูมิใจเสนอ ฟ้าคล้ายพรานหม่อง ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรม เอาซะน้ำลายเต็มไมค์เลย ทักค่า ทักก้ารอดครับ เหลือแต่ไดโซตอนนี้ นอนจมกองเลือด โอ้โหซี่โครงแตกอะซี่โครงหลุดออกมาเลยครับ
Shanchita Takar.
อย่า อย่าหยุดอยู่ตรงนี้นะทักก้า
O Oroswaida.
ตามหาโอรสะ
Umas Apaskandivinja
ตามหา สหายของเรา
Rasta.
ได้ครับ เดี๋ยวผมโพสต์ status เรียกเพื่อน
Da.
เออ ไม่ไหวแล้ว ไดโซ อ๋อ ไดโซเรียบร้อยครับ
U Shlau Dragwash.
ไปสู่สุคติ เขาให้นี่มาด้วยเป็นสร้อย สร้อยที่มีเขี้ยว ใช่เขี้ยวหรือเปล่าหรืออะไรไม่รู้หรือเม็ดมังคุด เม็ดมังคุด <laughs> โอเค ฝังศพให้ด้วยครับ เฮ้ย หินก้อนบนนี่วางได้ยังไงเนี่ย วางแม่นจังเลย
Uru Shanti,
ชิบหายเสือยังอยู่ครับ
Patigri Shantir,
เราอยู่ใกล้โอรสแล้ว
Dajis Ladausam.
แต่เสืออยู่ใกล้กว่าเยอะเลย ต้องใช้อาวุธ ต้องใช้อาวุธ ผ่าทูโอรสนะครับ
Ui Shadausam.
อ่า โอ้โห ธนูเลยแหละ ต้องใช้ไม้ ต้องใช้ เอ่อ เอาดึงมาทำเชือก แล้วก็ใช้หินด้วยครับ โอ้กอด เราจะหาจากไหน อุ้ยอุ้ยเสืออย่านะ เสืออย่า เดี๋ยว เราเพิ่งเริ่มต้น นี่ เอาไม้ก่อนเลย โอ้หยิบกิ่งเดียวได้ถึงสามครับ โอเค ได้อย่างครบแล้วไม้ ต่อไปก็รีส รีส รีส นี่ไง เฮ้ย เอาหินก่อน จัดไปครับ รีส มีรีสที่อื่นกด V นี่ไง เออว่ะ
Wantar Fakwiha,
สามารถกด V
Salkama.
เพื่อไฮไลท์ของได้ครับ รีสหนึ่งครบหรือยัง ครบแล้ว ครบแล้ว กด I ขึ้นมา Oh my god ของครบ ทำการสร้าง Oh my goodness เฮ้ย แล้วมันอัปเกรดได้ด้วยครับ อันนี้ แต่ยังไม่พร้อม อุบะ ทำไมสร้างเร็วจังเลย อุ้ยงออย่างนี้เสียวหักจังเลย ไม้มันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ ถ้าเอามาใช้จริงนี่น่าจะใช้ไม่กี่ทีก็พังแล้วครับอันนี้ โอ้ อย่าดึงเยอะเสียวมันพังอุตส่าห์ครับ โอเค แล้วลูกธนูนี่เอามาจากไหนเนี่ย
Aquaya.
ทีนี้ก็ล่าสัตว์
Partigi Atradausa.
จำเป็นต้องมีอาหาร เพื่อเพิ่มพลังนะครับ Hunting เอ่อ กดนั่งไว้จะดี กด V เพื่อตามรอยแท็กตามเลือดก็มีครับ อย่าเข้าไปใกล้มาก สัตว์บางตัวจะหนี โอเคครับ ก็น่าจะเหมือนเดิม มันก็เหมือน Far Cry ภาคก่อนๆนะ แต่ว่ามันเน้น เน้นล่าสัตว์มากกว่าหรือเปล่า เพราะว่าผมว่า gameplay Far Cry แต่ละภาคเนี่ยมันเอื้อต่อการ <laughs> ให้มาล่าสัตว์มากเลยครับ ระบบนี้มันเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว ต้องหาสัตว์ ทำไมมันไม่มีสัตว์แถวนี้เลยวะ แถวบ้านผมนี่เยอะเยอะสัตว์เนี่ย ไม่หาในเกมไม่ได้เลย ยังไม่เอาไม้ตอนนี้เรายังหาสัตว์ไม่เจอครับทำไมเหมือนได้ยินเสียงหมีนั่นไงตัวอะไรอะ โกด ตัวนี้ใช่แพะหรือเปล่าฮัลโหล มองไม่เห็นเลยนั่นไงเจอแล้วเชือกอุ้ย ไปแล้วยังไม่ตายยังไม่ตายเอา เอาไม่ตายไม่ตายตามไปตามไปเอา อ๋อ คือเขาตายเขาจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วก็ตายครับ ก็ว่าอยู่ทำไมให้ตามรอยเลือดได้ ขอโทษด้วยนะเจ้าแพะ เออ เออมีดโหได้เนื้อมาสามเลยครับ กินมันสดๆนี่แหละ healthy ไม่ <laughs> ต้องผ่านการ วิตามินนี่ได้เต็มร้อย โปรตีนนี่เต็มล้าน แล้วเออเต็มตูดอีกตัวหนึ่งเอ้ยโอ้โหสายยิงดักอ่าอยู่อยู่นิ่งๆให้นั่นไงเรียบร้อยครับสองตัว เขาก็จะวิ่งไปแล้วก็ไปตายทีหลังเราก็ต้อง ค่อยๆวิ่งตามรอยเลือดไปครับ นั่นไง เรียบร้อยเจ้าแพะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเรายิงไว้อยู่ไหนวะ อีกตัวหนึ่งนี่ไงรอยเลือดแถวนี้ครับรอยเลือดแถวนี้มีแต่หินมีแต่ อยู่ไหนกันโอ้โหมาตายข้างพุ่มไม้ ขอโทษนะเจ้าแพะ เรียบร้อยครับสามอัน
Kuspagwam.
โอ้โห
Aistamawaina.
ใกล้จะมืดแล้วต้องหาที่พัก ฟ้าเริ่มมืดแล้วแยกย้ายกันนอน ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ได้ยินเสียงเสือ โอ้กอดเอาสเลดมาก่อน ฟ้าเริ่มมืดแล้วต้องแยกย้ายกันนอนแล้วครับ เชลเตอร์เรา อยู่ใกล้ๆต้องสร้างแคมป์ไฟด้วยหรือเปล่าเนี่ยอยู่ในนี้ครับโอเคที่พัก นี่แหละ สิ่งที่ดี มันมีโอ้โหมีแคมป์ไฟให้พร้อมเลยเว้ย ไม่ต้องสร้างเองด้วยครับ หย่อนไม้เข้าไป เย่ ได้ที่พักแล้ว นี่ครับวิธีการจุดไฟโบราณครับเคาะหินแล้วมันก็จะ มีประกายไฟ กระเด็น พอกระเด็นไปโดนไปโดนไม้มันก็จะติดไฟนะครับ ใส่เชื้อเพลิงจบอุ๊บะ วิถีชาวบ้านจริงๆ แล้วนี่เราต้องเดินทางคนเดียวคน ตอนแรกเรามาสี่คนนี่ เหลือเราคนเดียว และพวกอื่นเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นพวกเดียวกันวะ กำลังอุ่นๆเลย นั่นอะไรอะ
Isu.
ลูกธนูงั้นเหรอ
Winja hadashta.
สร้างโดยเวนจา เอามีพวกเราอยู่แถวนี้
Winjam saquim.
ต้องตาม
Uru simqua.
ตามรอยไปหาจะเจอก็ได้ ตามรอยเวนจา
Pandishas dangu.
แต่มันมืดเหลือเกิน
Wajra tatichama apu baram.
ต้อง <laughs> เอา สร้างไอ้คบเพลิงครับ โอเคสร้างได้หรือเปล่าคงไม่ต้องไปเก็บนี่ไงคลับ มันเอาไว้ฟาดได้ด้วยไม่ใช่เหรอ นี่มันไม่ใช่คบเพลิงธรรมดามันเป็นคบเพลิงที่สามารถ ฟาดได้ด้วย โอ้โห ทำไมมันพอดีขนาดนี้อ่ะ นี่ถ้าเกิดต้องมานั่งสลักหินเอง เจาะรูไม้เองนี่น่าจะนานพอสมควร อันนอมีเหวี่ยงทดสอบโมเมนตัม ทีนี้ก็จุดไฟใช่ไหม ขอเหวี่ยงเองมั้งนี่ไงแล้ว จุดไฟจุดไฟ ทำการกด E ค้าง เรียบร้อย แล้วเราก็ตาม track ไปโดยใช้ Hunter Vision โอ้โห มีรอยเท้าอย่างนี้เลยครับ โอ้โห อย่างเงี้ยแหละแจ่มมาก เอาแล้วมันมีรั้วหนามงี้ขวากหนาม เอาไง
Urshazda.
อ๋อ เผาได้
Guastru dagwa.
ตีเลยแล้วกัน ได้เลยครับ เย้ easy เกม easy life เร็วๆอย่าให้รอนาน โอ้โห มอด มอดไหมแบบไม่เหลือชิ้นดี โอเค อุ๊ยอุ๊ยเสือหนึ่งตัว ผู้ชมครับ เสือหนึ่งตัวฮะ โอ้ อย่านะ อย่าพึ่งนะ โอเค ตามรอยไปก่อน เขาเดินสม่ำเสมอมากเลย เดินแบบเดินย่องด้วยนะ ไม่น่าใช่วิ่ง ถ้าวิ่งมันต้องรอยเท้าไกลกว่านี้ เป็นไง พานหม่องเขาสิง ไปทางนู้นครับ อันนี้อะไรอะ เถาวัลย์ อ๋อ ลงได้ เอ้ย สไลด์ powerpoint เหมือนจะมี เหมือนจะมีมาแวะตรงนี้ด้วยอ่ะ มีมาแวะแถวนี้ด้วยฮะ อะไรอ่ะ อุ้ย
Yudicha.
มีการต่อสู้ขึ้นที่นี่
Urgi Urbidram.
โอเค ตามต่อครับ โอ้โห รอยเท้าแบบสเปซสปามากตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมมันแท่งหิน มีรอยเลือดอีกแล้ว โอ้โห เลือดสาดครับ เลือดสาด จะรอดไหมเนี่ย ไม่ใช่ตามไปถึงนี่ กลายเป็นศพแล้วเรียบร้อย หน้าทิ่ม อะไรอ่ะ เหมือนเห็นอะไรบางอย่าง หรือเราคิดไปเอง ไม่ใช่ตรงนี้นะไอ้เหมือน โอ้โห มันเห็นอะไรเหลืองๆไม่รู้ครับ อุ้ย นี่เลย หมาป่า
Bal Winjaha Guan.
ถูกฆ่าโดยเวนจาผู้แข็งแกร่ง <gasps> เราเจอแล้วพรรคพวกที่แข็งแกร่ง ถ้าเขารู้ถ้าเขาจำได้ว่าเราเป็นใครนะ
Bal. Ura guar shitaugam.
พวกหมาป่ามันกลัวไฟ เรามีไฟพอดีเลย เฮ้ยทำไมเหมือนไฟมันไหม้มาตามตามไม้เรื่อยๆอ่ะ มีหมดด้วยเหรอ มีหมดอายุด้วยชิบหายแล้ว ไหนอ่ะ เดี๋ยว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 ตามรอยเฉย อุ้ย โอ้โห มาข้างหลังเลย ไม่สู้ไม่เสียง อย่าเข้ามาไอ้หนู อย่าเข้ามา มีไฟนะโว้ยอุ้ย อย่า ถอยไป ถอยไป นี่ตีไปหนึ่งดอก โอ้วิ่งหนีเลยอ่ะ แจมแจม โอ้โห กี่ตัวเนี่ย เข้ามา มีไฟ มีไฟ พอดีเราเปลี่ยนไฟ พอดีเราเปลี่ยนไฟ อันนี้อะไรอ่ะ มีของอยู่ด้วยแป๊บนึง ขอเก็บก่อน อย่าพึ่ง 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 ถอยไป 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 อย่ามายุ่ง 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 ไป จะไปไหนดีเนี่ย โอ้ เหมือนมันโดนล้อมรอบนั่นไง มีทางขึ้น ขึ้นก่อนละ โอเค หมาป่าบ้าเวน โอ้โหลอยมันก็เข้ามาในถ้ำ ถ้ำพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีหมี เข้ามาทำไม นั่นไงได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ หมีหรือเปล่า โอ้เวรแล้วครับ จังหวะนี้ เก็บก่อนเลยสเลด รอยเท้ามาตรงนี้โอ้โห โอ้โหเหมือนโดดลงไปแล้วกระอักเลือดตายแต่ยังเดินอยู่ครับมีแคมป์ไฟนี่อีก
Shasa guarmati.
ขี้เถ้ายังอุ่นอยู่เลยเวนจาอยู่ใกล้ๆนี่เอง
Winja Shanti.
โอ้เพิ่งคลาดกันเมื่อกี้เองเหรอโอ้มันลงน้ำไปอ่ะแล้วก็ลอยเท้าขึ้นฝั่งนู้น ลงน้ำอีก ไฟก็หายจะ ไฟหายจริงๆด้วยผู้ชมครับเราต้องไปหาแคมป์ไฟแล้วจุดไฟหรือเปล่า มันมีกระเป๋าอีกแล้วอ่ะ ถ้าเวนจามาแถวนี้จริงเขาทิ้งกระเป๋าไว้ทำอะไรวะเนี่ย ดูดิมีกองกระดูก กระเป๋าเต็มเหรอ เวนแล้วกระเป๋าเต็มได้เลยนะ เก็บมาครับ ฮาร์ดวูด มันมีเสียงอ่ะมันเวนจาไม่สู้กับหมีอยู่นะ โอ้โหเจอแคมป์ไฟเบลเลอร์เทอร์ <gasps> ตัวอะไรค้างคาวเหรอนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วอยู่นู่น แต่เราอยากจุดไฟก่อนอ่ะ มันจุดอย่างไรกด มันมีบอกกดกด คิว ค้าง ใช้ Animal Fat เพื่อจุดไฟเหรอ Set on fire คลิกขวาเอ้า จุดได้เลยนี่หว่า ไม่ต้องงอแคมป์ไฟครับ โอเคต้องขึ้นทางนี้ ไป Animal Fat ถูกต้อง ใช้ไขมันนะครับเพื่อจุดไฟได้โอ้โหแล้วผ่านในนี้ก็ต้องไฟดับอีกแล้ว ไม่เอา ปึ๊บเรียบร้อย ไม่เป็นไรมันสามารถ จุดไฟเมื่อไหร่ก็ได้ครับ คือไม่จำเป็นต้องจุดหน้าหน้าแคมป์ไฟใช่ไหมไม่ต้อง โอเคเจ้าหนูเจ้าหนูนี่แน่ ได้ ห้า เอ็กซ์ พี ครับ ถือเป็นการฟาร์มที่ดีอย่างหนึ่ง ห้า เอ็กซ์ พี มันจะไปอิ่มอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ยถ้าหมีมาตอนนี้รับรองได้เลยนะ ไม่มีที่ไป ไม่เหมือนไฟมันจะมอดแล้วอะ ยังไงดีช่วงนี้ เจ้าหนูตีไม่โดน ปล่อยเข้าไปครับ ผมมีลางสังหรณ์มากว่าจะเจอสิ่งที่ใหญ่กว่าหนูมากหลายเท่า มันจะเป็นหมี จุดไฟอย่างนี้ก็ได้เหรอ อ๋อมันอาจจะทำให้ สามารถกลับโอ้ ใจเย็น ที่อะไรบอกว่าสามารถกลับมาจุดแคมป์ไฟได้โดยที่ ไม่ต้องใช้ Animal Fat เว้นจาเข้าไปทางนู้นครับงั้นเรามาทางที่แตกต่าง เพื่อจะเอ้า Last Club อะไรอ๋อ หมดแล้วเหลืออันสุดท้ายอันนี้ครับจุดใหม่เลย ใหม่ก็มีหมดด้วยต้องคราฟใหม่ด้วยครับจังหวะนี้ ตามรอยไปตามรอยไป ไม่มีคบเพลิงนี่มืดเลยนะโอ้โหเอาอีกแล้ว ทำไมก็ต้องแบบมันจะ ดับอีกแล้ว อุ้ยมีรอยเลือด ลง มีปลาด้วย รอยเลือด โอ้กอด ฮัลโหล เสือเขี้ยวดาบ เซเบอร์ทูธโอ้โห แล้วตดเป็นทางด้วย <laughs> ไม่ใช่ตดเออหมายถึง มันเป็นรอยเหมือนกลิ่นอายอะไรทักอย่าง แต่มันเหมือนตดจริงเนี่ยเหมือนตดตดเป็นทางเลยครับ ทิ้งไว้เป็นทางยังคงไม่จาง นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเจอแล้ว เวนจาคนนั้น โอ้โหแต่ มีศพเพียบเลย เขาใช่พวกเราหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นพวกอู่ดำนะโดนมันจับแดกนี่รู้เรื่องเลยนะ โอเคมีแล้วอ้าว cutscene ครับผู้ชมครับช่วงนี้ Checkpoint My God <gasps> ตาย ฝีมือเจ้าใช่ไหมเอาเป็นผู้หญิงด้วยเฮ้ยเสืออยู่ข้างหลังพี่ พี่ เงียบๆเดี๋ยว
Tigre!
Tiger เสืออยู่ข้างหลังเจ้า อย่าร้องเสืออยู่ข้างหลังเจ้า ยังอีกยังไม่รู้ตัวมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้โอ้เออ อุ้ยอย่าอย่าพึ่ง ถอยไปถอยไปถอยไป โอ้โหโอ้โหเสือน่ากลัวจังวะ วิ่ง โอ้โอ้ อย่าอย่าอย่าโอ้โหทำไมเหลือเราคนเดียวทำไมเหลือเราคนเดียวถามกูก่อนว่ากูพร้อมบวกหรือเปล่า ไปไหนอะไปด้วย ไปด้วย เจ้า คนน่ากลัว แล้วก็น่ารักในเวลาเดียวกัน หน้าตามันก็น่ารักอยู่นะแต่เขี้ยวถอนออกก่อนได้ไหม เฮ้ย เฮ้ยแต่คนนี้เขาช่ำทางอยู่นะ รู้ได้ไงว่ามีทางนี้วะ โอ้ดับไปแล้วครับ
Uh, Sakwa.
ตามมาทางนี้ เฮ้ย มาถึงก็ ค่อนข้างตื่นเต้นนะฮะ ภาพก็สวยใช้ได้ มีความเป็น ไวรัล นี่ไงเจอโอโรสเรียบร้อยครับ ดินแดนแห่งพวก อู่ดำ น่าจะได้บวกกับพวกอู่ดำสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่งทำอะไรขี้เหรอ
Ah, Wincha.
อ้าวเจ้าคือเวนจานี่ ใช่พวกเดียวกันแล้ว
Na Orosbi?
ไม่ได้มาจากโอโรสงั้นเหรอ
Palhu,
ข้า
Sashwarim Shalam,
เดินทางมาไกลมาก
Dakar Hasam.
ข้าชื่อทาก้า
Sila.
ไซละ
Tigri Chawasu Ti Bayamartis.
เจ้าไปเสี่ยงตายในถ้ำเสืองั้นเหรอ
Udam daf.
เสือนั่นมันฆ่าพวกอูดำ
Udam shaus.
ข้าต้องการ
Dausam.
หูของพวกอูดำ เอามาทำอะไรมันหูดำ
Nutakar ulimwana.
เอามา
Ku Aikaguasta.
เจ้ามาคนเดียวเหรอ เอาหูพวกอู่ดำมาทำอะไรอ่ะสี่หูแล้วทำนั่น อ๋อนั่นไงอยู่บนสร้อย
Mi kawa.
ข้ามีที่พัก
Ahatra.
มีอาหารด้วย
Guama.
มาสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
Guama.
กวามมา มาสิ โอ้โห คือ ไม่ได้มีแค่ยุคสมัยนี้คุณผู้ชมครับเราจะบอกว่า ผู้หญิงเขาแรงมาตั้งแต่สมัยยุคก่อนคริสต์ศักราชแล้วนะชวนผู้ชายเข้าบ้าน ชวนเข้าคอนโดนะครับ แม่เจ้า กินเลย นี่ไง
Ada.
ไม่พอชวนมาถึงนี่ชวนกินเลยอะ ดูจิตใจทำด้วยอะไร <laughs> เขาชวนกินข้าวไอ้บ้าเอ้ยเอาอะไรมาให้กินนะ กินเลย คืออะไรครับอุ้ยเห็บเหรอ กินเห็บ เคี้ยวนางกรวมกรวมกรวมเลย นี่ที่พักเจ้าเหรอซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
Kwara Winja.
แล้วพวกเราที่เหลือล่ะอยู่ที่ไหน
Ul.
อุ้ย
Udam Shajan.
อุ้ยคือชื่อของหัวหน้าอู่ดำนะครับ
Winjadamsha.
มันทำลาย
Hukujara.
ทำลายบ้านของพวกเรา ยังโศกาเหลือเกิน
Udam. Pal huwinja huguana.
อู่ดำฆ่าพวกเราไปเยอะเหลือเกิน
Winja haiwa guasha.
ตอนนี้เวนจาต้องโดดเดี่ยว
Sandamsha oros.
ไม่แม้แต่จะมีบ้านอยู่เลย อุ้ย เออว่ะโดนเสือตะครุบนี่ว่ะ
Tigri dansha dubu.
เสือมันกัดเข้าไปลึกเจ็บลึกบาดแผล ใจมันบั่นทอน
Saquim.
ข้าจะช่วยเจ้า
Ay.
เอาเอาอย่าไปกดเขาแรง จะช่วยหรือจะซ้ำเติม
Waita lauba akista.
ใบไม้สีเขียวข้างนอกนั่น
Uh, mi
เอามาให้ข้านะ
dar.
ใบไม้สีเขียว เคี้ยวเพลินๆอร่อยเหลือเกินนั่นสาหร่ายสีเขียว โอเค เราต้องไปเอาใบไม้สีเขียวกลับมาให้ไซล่านะครับโอ้ถือว่าแปลกใหม่เหมือนกันนะไม่ค่อยได้เล่นเกมที่แบบย้อนยุค แล้วก็มีเนื้อเรื่องให้เล่าตามแบบนี้นะ
Walta lauba waida. Hatiji walma yaka.
ฮะ ใบไม้สีเขียวจะช่วยเยียวยาบาดแผลของ
Prau mai kaki.
เสือนะฮะ
Walta lauba waidata.
จะหามันได้ใกล้กับแม่น้ำ Deep Wound แผลที่บาดลึกนะครับ โอ้โหเปิดหน้า skill ขึ้นมานี่ค่อนข้าง งงมากอันนี้มีเพิ่มหลอดเลือดนะนี่ครับคือสิ่งที่ควรจะอัพไว้ก่อนเลยเพิ่มไปหนึ่งนะฮะ โอ้โหดูหน้าช่องเก็บของมันมีอะไรเต็มไปหมดเลย โอเคสำหรับพรานหม่อง part แรกเราขอจบไว้นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมไปร้อนในนะฮะ See you this day เชิญปืนครับผม